ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thai War Machines ช่องที่นำเสนอเรื่องราวด้านกองทัพและเทคโนโลยีการทหารที่น่าตื่นเต้นที่สุด โดยเฉพาะสำหรับผู้ชมชาวไทยวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับขีปนาวุธข้ามทวีปที่ทั่วโลกจับตามอง นั่นก็คือ SARMAT รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อว่าซาตัน ไอ ไอ อาวุธนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ขีปนาวุธธรรมดา แต่เป็นขุมพลังที่สามารถเปลี่ยนดุลอำนาจของโลกได้ในพริบตาเดียว SARMAT เป็นระบบขีปนาวุธที่ถูกพัฒนาโดยรัสเซียเพื่อตอบสนองต่อความเปลี่ยนแปลงของยุทธศาสตร์โลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยรุ่นใหม่นี้ในปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการอัปเกรดทางด้านเทคโนโลยี การควบคุมและพิสัยการยิงที่ไกลยิ่งขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆระบบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อทะลวงระบบป้องกันขีปนาวุธของศัตรู ไม่ว่าจะเป็นแบบดั้งเดิมหรือแบบเลเซอร์ก็ตาม จุดเด่นของ SARMAT สองพันยี่สิบหก คือมันสามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ได้มากถึง สิบห้า หัวรบในครั้งเดียวหรือเลือกใช้หัวรบแบบไฮเปอร์โซนิกอวกาศที่มีความเร็วเหนือเสียงหลายเท่า ซึ่งทำให้ระบบป้องกันของศัตรูไม่มีโอกาสตอบโต้ได้ทัน พิสัยยิงของมันครอบคลุมระยะมากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเมตร นั่นหมายความว่ารัสเซียสามารถโจมตีเป้าหมายได้ทุกแห่งทั่วโลกโดยไม่ต้องพึ่งฐานยิงใกล้ศัตรู สิ่งที่ทำให้ SARMAT สองพันยี่สิบหก น่าสนใจเป็นพิเศษสำหรับผู้ชมชาวไทยก็คือ การที่ขีปนาวุธประเภทนี้ได้กลายเป็นหนึ่งในหัวข้อที่หลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ให้ความสนใจ เพราะมันไม่ใช่แค่การพัฒนาอาวุธของรัสเซียเท่านั้น แต่มันยังเกี่ยวพันถึงการเปลี่ยนสมดุลอำนาจในภูมิภาคด้วย ถ้าสมมุติว่ามีความขัดแย้งระดับโลกเกิดขึ้น ความสามารถของขีปนาวุธนี้อาจทำให้หลายประเทศต้องทบทวนยุทธศาสตร์ของตนเอง SARMAT สองพันยี่สิบหก ใช้เชื้อเพลิงเหลวที่สามารถเก็บไว้ได้นานโดยไม่ต้องเติมใหม่บ่อยครั้ง โครงสร้างของมันถูกสร้างขึ้นจากวัสดุผสมที่สามารถทนต่อแรงกระแทกสูงและอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ระบบนำทางเป็นแบบอิสระขั้นสูงมีการติดตั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถปรับเปลี่ยนเส้นทางระหว่างการบินได้อย่างแม่นยำ ซึ่งทำให้มันยากต่อการดักจับหรือทำลายก่อนถึงเป้าหมาย นอกจากนั้น SARMAT ยังสามารถยิงจากแท่นปล่อยใต้ดินที่ซ่อนอยู่ลึกทำให้ไม่สามารถตรวจจับได้ด้วยดาวเทียมทั่วไป การเปิดใช้งานก็สามารถทำได้ในเวลาไม่กี่นาที ซึ่งนี่เป็นจุดเด่นที่ทำให้ขีปนาวุธรุ่นนี้เหนือกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน จากรายงานข่าวต่างประเทศมีการเปิดเผยว่ารัสเซียได้ทำการทดสอบยิง SARMAT รุ่นใหม่นี้สำเร็จแล้วในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก โดยการยิงนั้นครอบคลุมระยะทางกว่า หนึ่งหมื่น กิโลเมตร และหัวรบจำลองสามารถเข้าถึงเป้าหมายได้ด้วยความแม่นยำสูง จุดนี้เองที่ทำให้หลายประเทศเริ่มวิเคราะห์ว่าระบบป้องกันของตนยังสามารถรับมือกับขีปนาวุธระดับนี้ได้หรือไม่ แม้ว่า SARMAT จะเป็นอาวุธยุทธศาสตร์ที่ออกแบบมาสำหรับการข่มขู่ในเชิงยุทธศาสตร์ แต่ก็มีบทบาทในการกำหนดยุทธศาสตร์ความมั่นคงของโลกโดยตรง สำหรับประเทศไทยเองการเฝ้าติดตามการพัฒนาอาวุธประเภทนี้มีความสำคัญอย่างมาก เพราะไม่เพียงแค่เพื่อความเข้าใจในภาพรวมของสถานการณ์โลก แต่ยังเป็นข้อมูลในการประเมินความพร้อมของระบบป้องกันและยุทธศาสตร์ของไทยในอนาคตด้วย ในวงการทหารไทยมีการพูดถึงขีปนาวุธระยะไกลมากขึ้นในช่วงหลัง และบางฝ่ายยังมีการเสนอให้ศึกษาเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับ ไอ ซี บี เอ็ม เพื่อใช้ในงานวิจัยหรือการพัฒนาระบบอากาศยานขั้นสูง แม้ว่าไทยจะไม่มีนโยบายการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ แต่การศึกษาเทคโนโลยีล้ำสมัยเหล่านี้ก็มีประโยชน์ในทางวิทยาศาสตร์และยุทธศาสตร์ไม่น้อย ภาพรวมของ SARMAT สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ของพลังทางทหารของรัสเซียเท่านั้น แต่มันยังเป็นการส่งสัญญาณถึงโลกว่าการแข่งขันด้านอาวุธยังคงดำเนินไปอย่างไม่หยุดยั้ง และไม่มีประเทศใดสามารถนิ่งนอนใจได้ ประเทศไทยเองควรต้องติดตามการพัฒนาเทคโนโลยีเหล่านี้อย่างใกล้ชิด ทั้งในมิติของความมั่นคงเทคโนโลยีและการวางแผนในระยะยาว ในอนาคตมีความเป็นไปได้ว่าเราจะได้เห็นการปรับปรุง SARMAT รุ่นต่อไปที่มีความแม่นยำยิ่งขึ้น มีขีดความสามารถในการเลี่ยงระบบต่อต้านขีปนาวุธได้ดีขึ้น และอาจบรรทุกอาวุธที่ทันสมัยยิ่งกว่าเดิม เช่นหัวรบแม่เหล็กไฟฟ้าหรือหัวรบแบบ เอ ไอ ที่สามารถเปลี่ยนเป้าหมายได้เองตามสถานการณ์ หากคุณผู้ชมคิดว่าอาวุธอย่าง SARMAT สองพันยี่สิบหก จะไม่มีผลกระทบกับภูมิภาคของเรา ลองคิดใหม่เพราะในโลกยุคนี้การเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในยุทธศาสตร์ของมหาอำนาจก็สามารถส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ไปทั่วโลกได้ ไทยเองก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ต้องเตรียมรับมือกับความไม่แน่นอนนี้อย่างรอบคอบ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมหากคุณชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง Thai War Machines เพื่อไม่พลาดการอัปเดตเรื่องราวเทคโนโลยีทางทหารที่น่าสนใจจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ